สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอลบ่าวสองลูกขอนำโปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น และไทยแลนด์ลีกมาแจ้งครับมาแจ้ง โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีก ญี่ปุ่น วันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 มีลีกญี่ปุ่น เริ่ม 11 นาฬิกาครับ 11 นาฬิกา 11 นาฬิกา JT มาเวลัสพบสปริง 11 นาฬิกาคู่ที่ 2 NEC Red Rocket อัชราพรคงยศ จะสามารถพาทีมนำ ชัยชนะ ได้หรือไม่นอ พบกับ PFU Blue Cat ติดตามเชียร์ติดตามชมเถอะนะครับ 11 นาฬิกาคู่ที่ 3 โอกายาม่าซีเก้าพบโตโยต้าออโตบอดี้ควินซี่เตยหัตถยา อีกคู่หนึ่งที่สาวไทยรอลุ้น ว่าเธอจะทำผลงานได้ดี สม่ำเสมอหรือไม่ ชนะ หรือไม่ติดตามชมติดตามเชียร์เธอนะครับ ลีกญี่ปุ่นภาคบ่าย 13:30 น.คู่แรก อาเกโอะ พบ เดนโซไม่มีสาวไทยในบ่ายโมง 30คู่นี้ บ่ายโมง 30คู่ที่ 2มีสาวไทยแข่งครับ ตามเชียร์ตามให้กำลังใจสาวไทย บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ จะได้ลงแข่งในนัดนี้หรือไม่พบกับแพรทิสอารันมาเร่ โคโรเบะพบแพทริสอารันมาเร่สาวไทยจะสามารถนำชัยชนะ กลับมาให้ทีมให้กองเชียร์ได้ชื่นใจหรือไม่ คู่ที่ 3 ภาคบ่าย 13:30 น.
โทเร แอโร่ครับ พบกับฮิตาชิ สาวไทยพบสาวไทย อยู่คนละทีมครับ โทเรแอโร่ ไก่วิมลรัตนพันธ์ พบฮิตาชิ แนนทัดดาวนึกแจ้ง ใครจะคว้าชัยชนะ ลีกญี่ปุ่น 27 มกราคม 2567 สาวไทยมีทั้งเช้า 11 นาฬิกาและบ่าย 13 นาฬิกา 30 นาที ติดตามเชียร์ติดตามชมนะครับ บ่าวสองลูก นำลิงก์มาปักหมุดใต้จุดคอมเมนต์ ติดตามเชียร์สาวไทย ติดตามให้กำลังใจเธอนะครับ พบกันตามเวลา ส่วนไทยแลนด์ลีกครับ วันเสาร์ที่ 27 มีแข่งขัน 3 คู่ เป็นทีมชาย 2 คู่ และทีมหญิง 1 คู่ ทีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส 12 นาฬิกา พบวิไลนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ คู่แรก คู่ที่ 2 เมืองพลวีซี 15 นาฬิกา พบเกาะกูดคาบาน่า 15 นาฬิกาครับ ส่วนคู่หญิงมี 1 คู่ สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค 18 นาฬิกา ทีมหญิงพบแก่นนครม.การกีฬาแห่งชาติ วีซี ไทยแลนด์ลีกมี 2 คู่ชายและ 1 คู่หญิง ติดตามชมติดตามเชียร์หนุ่มกีฬาไทย สาวนักกีฬาไทยในไทยแลนด์ลีกด้วยนะครับ พบกันตามเวลา กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ กดติดตามไว้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอลให้ท่าน พบกันครับผม